อันบรมกษัตริย์เจ้าจอมพไทยครองเขตเดชเกรียงไกรแหล่งนี้ทรงราชธรรมนัยทศพิธดุจกษัตริย์ไทยกี้ก่อนเบื้องบรรพกาลพระเสด็จปกแหล่งล่ารื่นเย็นพระเสด็จปราบยุคเข็นดับร้อน ดุจจันทิราเพ็ญผ่องพิภพ เย็นอกผสกซ้อนสุขด้วยพระบารมี กษัตริยานุสรณ์พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อพุทธศักราช 2516 คำว่าพระมหากษัตริย์หมายถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่หรือจอมทัพ ในอดีตพระมหากษัตริย์ทรงเป็นนักรบที่กล้าหาญและนำทัพเข้าต่อสู้กับอริราชศัตรูเพื่อให้รอดพ้นจากภัยคุกคามและทำลงรักษาไว้ซึ่งความผาสุกของอาณาราษฎร จารีตการรบในลักษณะนี้ยังคงมีอยู่สืบมานับตั้งแต่สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา และสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการดำรงอยู่ของรัฐที่เผชิญกับภัยคุกคามจากประเทศมหาอำนาจตะวันตก ซึ่งได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาอย่างทวีปเอเชีย จึงทรงปรับปรุงกิจการทหารให้ทันสมัยอย่างสากล โดยมีกำลังทหารที่ได้รับการฝึกหัดตามยุทธวิธีและยุทธศาสตร์แบบตะวันตก เพื่อทำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ ในรูปแบบการจัดกองทัพแบบสากล พระมหากษัตริย์ยังทรงดำรงฐานะจอมทัพไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าทหารหาญ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะจอมทัพไทยในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่น การพระราชทานธงชัยเฉลิมพล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เชื่อมโยงถึงองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทหารทั้งปวง ทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถ ในการต่อสู้เพื่อเอาชนะข้าศึกศัตรูในยามสงคราม ธงชัยเฉลิมพลจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นเกียรติยศสูงสุดของหน่วย สำหรับทหารทุกนายเมื่อได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลแล้ว จึงจะถือว่าเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ รวมทั้งการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ทุกเหล่าทัพที่ได้ชุมนุมและถวายสัตย์ปฏิญาณตนณเบื้องพระพักตร์ เพื่อปฏิญาณตนแสดงความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของชาติ ตลอดจนการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมทหารซึ่งปฏิบัติราชการตามแนวชายแดน และทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ จากเพียงเสี้ยวของพระราชกรณียกิจทางด้านการทหารทำให้ทรงเป็นจอมทัพไทย ซึ่งกำลังพลทุกนายน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยความจงรักภักดีตลอดมา